เอายัง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม็กโตโต้คาร์ครับวันนี้แม็กจะมาแนะนำลูกค้าที่น่ารักให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับแนะนำตัวได้เลย
จันทิมาค่ะ
คุณจันทิมาชื่อเล่น
ปุ๊กค่ะ
คุณปุ๊กนะครับ วันนี้คุณปุ๊กมาซื้อรถอะไรครับ
เอ่อ Camry โตโยต้าแคมรี่ค่ะสวยค่ะ
ถูกใจเลยถูกใจเลยนะครับโอ้โหมาถึงลองขับลองอะไรละชอบนะครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างการบริการของเราโตโต้คาร์
ค่ะชอบ ค่ะดูแลเหมือนญาติพี่น้องกัน
เหมือนญาติพี่น้องกันนะนะ
ค่ะบริการดีทุกหน้าที่เลยค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณมาก ๆ ขอบพระคุณแทนทุก ๆ ท่านทุกหน่วยงานนะครับ ทุกตำแหน่งทุกอะไรกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เป็นไงการบริการเราโอเครถสวย
ค่ะ รถสวยมากค่ะ
นะครับ โอ้โห ได้เลยครับผมแล้วก็วันนี้คุณปุ๊กให้โตโต้คาร์ผ่านมาตรฐานหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าผ่านผมนับ หนึ่ง สอง สาม บอกว่าเซลล์จ๋าสุดยอดนะ เดี๋ยวผมนับนะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เซลล์จ๋าสุดยอดค่ะ
เซลล์จ๋าสุดยอดขอขอบคุณครับ รับรถคันนี้ไปมีแต่ความสุขนะ
ค่ะ
เป็นรถขนเงินขนทองนะพี่นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมเตรียมงวดนี้ไว้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ